ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ถอดบทเรียนอีกแล้ว หลั่งไหลครับ ไม่ใช่ความช่วยเหลือ แต่เป็นความเห็นโดยเฉพาะจากฝ่ายการเมือง มุมหนึ่ง ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่นักการเมืองต่างก็รู้ปัญหา และรู้ว่าจะต้องแก้ไขกรณีการสังหารหมู่อย่างไร แต่อีกมุมเหมือนงูกินหางวนอยู่กับการเสนอความเห็น ไม่อาจนำไปปฏิบัติจริงได้ แม้จะมีการบอกว่าต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง แต่เมื่อล้วงลึกลงไป โครงสร้างที่ว่าแค่จำเพาะเจาะจงเป็นจุดๆมิได้หมายถึงโครงสร้างในภาพรวม แน่นอนครับ ปัญหาตำรวจทหารใช้อาวุธสังหารประชาชนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง แต่หากพูดเฉพาะโครงสร้างกองทัพ โครงสร้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็อาจแก้ปัญหาผิดทาง ที่พูดกันว่าถ้าการเมืองดีโน่นนี่นั่นต้องดี ถือว่าถูกต้องครับ คำถามคือวันนี้การเมืองดีแล้วหรือยัง หลังเหตุการณ์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูผ่านพ้นไป เสียงเรียกร้องหาความรับผิดชอบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาล เพราะรัฐบาลเปรียบเหมือนกระโถนต้องรับผิดชอบในทุกเรื่องอยู่แล้ว รัฐบาลต้องรับผิดชอบแค่ไหน ถ้าไปถามฝ่ายค้านหรือคนไม่ชอบขี้หน้ารัฐบาล คำตอบที่ได้คือลาออกยุบสภาเท่านั้นไม่ต้องทำอย่างอื่น แล้วรัฐบาลใหม่มาแก้ปัญหาได้จริงหรือ นักการเมืองมีศักยภาพที่จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแบบนี้ได้จริงหรือไม่ หากทำได้ที่ผ่านมาทำไมไม่ทำ ฉะนั้นเมื่อพูดถึงฝ่ายการเมืองต้องพูดถึงภาพรวมการเมืองที่ผ่านมา ไม่จำเพาะเจาะจงเฉพาะรัฐบาลนี้เท่านั้น เพราะการเมืองไทยแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราขาดและเรียกร้องกันมาตลอดคือการปฏิรูปการเมือง เมื่อพูดถึงปัญหาที่เกิดจากโครงสร้าง เราต้องพิจารณาถึงโครงสร้างทั้งหมดไม่เฉพาะทหารตำรวจเท่านั้น ไม่เช่นนั้นทุกอย่างจะซ้ำรอยเดิมไปเรื่อยๆ เหมือนที่เราเคยถอดบทเรียนกรณีกราดยิงที่โคราช มีการพูดถึงแต่ทหารและกองทัพ สิ่งที่ได้มาคือบทเรียนที่ขาดวิ่นแล้วทุกคนก็ลืมไป มาวันนี้ก็เกิดซ้ำรอยอีก การแก้ปัญหาทางสังคม ต้องพูดถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ ต้องมีการปรับเปลี่ยนทั้งองคาพยพจึงจะเห็นผล ทำไมต้องแก้ทั้งระบบในเมื่อเป็นเรื่องทหารตำรวจยิงคน เบื้องต้นทุกฝ่ายน่าจะมองถึงสาเหตุของโศกนาฏกรรม ไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกันแล้ว นั่นคือมาจากปัญหาในระบบราชการ ปัญหาเศรษฐกิจ สังคม ความเครียด ความกดดัน การแก้ปัญหานี้จึงไม่ง่าย หากมุ่งไปที่ทหารตำรวจก็ไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า วันข้างหน้าหากมีพลเรือนที่ถือปืนหรืออาวุธอื่นๆ ไปสังหารหมู่จะแก้ปัญหากันอย่างไร หรือเราจะอุดรอยรั่วทีละจุดไปเรื่อยๆ อเมริกาประเทศที่บังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ก็ยังเกิดปัญหาการฆ่าหมู่แทบจะทุกเดือน ทหารอเมริกากลับไปก่ออาชญากรรมในประเทศตนเองก็มีไม่น้อย หลังต้องออกรบในตะวันออกกลาง บางคนสังหารศัตรูเป็นร้อยศพ ตำรวจอเมริกาก่อคดีสะเทือนขวัญบ่อยครั้ง แม้ไม่ใช่การสังหารหมู่ แต่การทำให้พลเรือนเสียชีวิต เพราะความขัดแย้งทางสังคม โดยเฉพาะสีผิว มันเกิดมานานแล้ว และทียิบ ชนิดไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงไปได้ ฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละประเทศล้วนมีปัญหาที่แตกต่างกัน แต่สร้างความสะเทือนขวัญได้เหมือนกัน การเมืองอเมริกาดีมาก ยอดเยี่ยมกว่าใครในโลก แต่ก็ยังแก้ปัญหากันไม่ได้ แล้วคำตอบสำหรับประเทศไทยคืออะไร การปฏิรูปการเมือง คือการเปิดประตูไปสู่การปฏิรูปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปกองทัพ ล้วนต้องเริ่มต้นจากรัฐสภาทั้งสิ้น แต่วันนี้การเมืองไทยยังไม่เข้าใกล้คำว่าปฏิรูปเลย ขอยืมคำพูด3นิ้วมาใช้หน่อยครับ การเมืองดีทุกอย่างจะดีตาม อาจเป็นสูตรสำเร็จที่คิดกันว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่เปลี่ยนรัฐบาลจากรัฐบาลประยุทธ์ไปเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือรัฐบาลก้าวไกล ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เชียร์พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแลนสไลด์ครับ แต่ก่อนอื่นพรรคเพื่อไทยขอโทษประชาชนก่อน เพราะเคยค้ำบัลลังก์รัฐบาลขี้โกงสองนายกหนีรัฐมนตรีติดคุกระนาว ก็ยังมองไม่ออกครับว่าเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว ปัญหาที่สะสมมานานไม่ว่าจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ปัญหาจากภาวะกดทับจะคลี่คลายลงได้อย่างไร วานนี้ 7 ตุลาคม หมอชลน่านศรีแก้วประกาศเสียงดังฟังชัด ยาเสพติดบ่อนทำลายประเทศ พรรคเพื่อไทยจึงขอประกาศฟื้นนโยบายทำสงครามกับยาเสพติด ยินดีที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในอดีต เพื่อขจัดยาเสพติดให้สิ้นไปจากสังคมไทย จะเอาจริงเอาจังไม่ปล่อยปละละเลยให้เยาวชนกลายเป็นหนูทดลองยา คืนลูกหลานสู่สังคม และจะทำทุกวิถีทางที่จะดำเนินการเรื่องนี้เพื่อให้ประเทศไทยออกจากวิกฤตยาเสพติดให้ได้ บางคนฟังแล้วน่าจะขนลุก เพราะนึกถึงการฆ่าตัดตอนสมัยทักษิณ แต่ยังดีครับที่หมอชลน่านยอมรับว่านโยบายเก่าผิดพลาดบกพร่อง ต้องเอามาแก้ไขก่อน เพื่อใครยังไม่รู้หลายสิบปีมานี้ สถิติยาเสพติดในภาพรวมลดลงอย่างฮวบฮาบ คือปี 2557 ถึง 2558 เพราะขณะนั้นพ่อค้ายาเสพติดผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นข้าราชการนอกรีตยันนักเลงหัวไม้ กลัวคสช.เรียกปรับทัศนคติ หลังจากนั้นความกลัวหดหายยาเสพติดก็กลับมาเป็นปกติ ยาเสพติดก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปัญหา การแก้ปัญหายาเสพติดโดยบอกว่าทำสงคราม อาจกลายเป็นดาบสองคมเหมือนในอดีต เพราะเหมือนนโยบายให้ท้ายเจ้าหน้าที่รัฐนอกคอกไปใช้อำนาจเกินขอบเขต สุดท้ายฆ่าตัดตอนภาคสองก็อาจกลับมา ฉะนั้นต้องตั้งหลักให้ได้ครับ อย่าโหนสถานการณ์แล้วรีบออกนโยบายเพื่อหาเสียง ทำแบบนั้นมันเอาเปรียบประชาชน หากจะแก้ปัญหากันจริงๆ ต้องเริ่มที่การเมืองก่อน ทุกพรรคการเมืองต้องชัดเจนเรื่องปฏิรูปการเมือง มิฉะนั้นคงต้องถอดบทเรียนกันไปเรื่อยๆ ไม่นานก็มีมาให้ถอดอีก ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ